อันนี้
อาบน้ำธรรมศาสตร์เย็นๆ
สดชื่น ตะโก
โอ้กรอบฟูด้วยนะ
เมนูนี่พลาดไม่ได้ขาดไม่ได้เลย
แมนแมน
ก็ปูขาว
โอ
อ่ะเปล่าห้ยับ
เอาไปปาด
สำหรับวันนี้พวกเราก็พากันมานอนแม่น้ำสายนี้อีก แม่น้ำใสเพราะว่าพี่ๆว่าอยากอาบน้ำใสๆบ่อยากอยู่และน้ำขุ่นแต่ว่าน้ำใสนี้นี่บ่มีปลาใหญ่มีแต่ปลาน้อยเท่านั้นถ้าว่ามีเนาะ เฮาสิพา ทีมงานของเฮามานอนอยู่นี่แหละ เพราะว่าพื้นที่บ่นี้นี่กว้างเนาะ เหมาะสมเฮานอน อาบน้ำใสๆเย็นๆ เปลี่ยนบรรยากาศ นอนนี่แหละคืนนี้
ไปทำนี้แล้ว อันมัดเปแถวนั้นแหละ บางคนแล้วแพ้คนที่เป็นนอนเปรร้อยขาไปนอน
<laughs> แม่น้ำสายนี้มันบ่มีปลาใหญ่อยู่แล้ว ไอ้อุ้ยเพิ่นสิเบ็ดลิ้นบ่มีปลาใหญ่ เบื้องนี้ก็มีต้นไม้ คืนนี้น่าจะปลอดภัยอยู่ คือสิบ่มีดอก ผึ้งอิหยังต่างๆ ซอกฟืนมากองไว้ ดังไฟ หอนอนอยู่นี่ก็ง่ายอยู่กลางเต็นท์ นี่ข้าเจ้าก็เอาผ้าบัดมาปู ตามสังเกตเบิ่งท้องฟ้าวันนี้น่าจะฝนบ่ตกเนาะ ฝนบ่ตกก็ถือว่าโชคดีของเฮา ถ้าว่าฝนตกนี่อันตราย ผ้าบัดมีแต่สองพื้น พื้นนี้กับพื้นหนึ่งของเบาปิดเอามา บ่เปลือกเราข้ามน้ำไปเอาฟืนแต่ฝั่งเบื้องนั้น เพราะว่าเบื้องนี้บ่มีฟืน
ไปย่างไปเอาปลาคุณ
เฮามานอนอยู่นี่นี่ อ้ายน้องเฮานี่พากันอาบน้ำเนาะเมื่อวานนี้บ่ได้อาบเพราะว่าน้ำมันขุ่น อันนี้นี่น้ำใสเนาะสะอาดดี ข้าเจ้าก็อาบ เฮ็ดบ่อนกันตองน้ำเนาะ เมื่อวานนี้นี่ก็กินน้ำขุ่นแต่ว่าเฮากันตองนี่ก็ใสดี อันนี้น้ำใสแห้งเฮากันตองนี่มันออกไวอยู่เนาะ น้ำใสนี่มันออกไวอยู่ น้ำสะอาดมันจะขึ้นไว บ่คือน้ำขุ่น
มันงอแล้วมั้ง ตัดนี่ก็ได้วะ
ยันมันต่ำบ่จัก ตัดอยู่เทิงซะดีกว่า
เอาเอาอันนี้ออกก่อนนี่ เออเอา เอาขึ้นแล้ว เอาว่าเอาอันนี้ไว้
จะได้ไอ้หนึ่งอาบน้ำเย็นบ่
เย็นสดชื่น
เย็นสดชื่นเนาะ วันนี้บ่ได้อาบน้ำเนาะเพราะว่า
ไม่ได้อาบเลย
เพราะว่าน้ำขุ่นเนาะ
มัวแต่หนีผึ้ง บ่ได้อาบ
อาบน้ำธรรมศาสตร์เย็น
สดชื่น
คนมีคนมีเงินพันล้านหมื่นล้านไม่ได้มาอย่างนี้หรอก
ๆแมนแมนแมน
แต่คนที่ไม่มีมาได้
ดีแล้วมาเที่ยวมาเบิง มาสัมผัสทุกวิธีการ
แล้วเมื่อไหร่จะไปเที่ยวในเมืองบ้าง
ยังบ่ฮู้คือกัน
ฮะ
ถ้าว่ามีโอกาสก็สิไป
ไปนะ โทรติดต่อ
มีโอกาสจะไปแน่นอน
ไปเที่ยวเมืองไทยมั่งเดี๋ยวจะพาไปตกปลาทะเล
โดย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 
เออ พาตกปลาทะเลดู
หาโอกาสก่อน มีโอกาสก็สิไป ทีมงานพวกเฮานี่เฮ็ดอีกบอนเขาเจ้าสิมัดเป้ เอาไม้สามคา มาตั้งใส่
เอ๊ะนี่มันจะ มันจะเออมันไม่เหมือนไม้ไผ่นะตอนนี้ไม่เหมือน
ปอมันชิน
เอาไม้มาค้ำไว้ เพื่อบ่ให้มันโยดลง
เอาขึ้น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 ไปสิขึ้น
นี่ก็ได้นะ
บ่ยสว่าได้นะ โอเค มานี่
ดึง
โอเค
ดึง
ว่าจะมีหาย
เราอย่างพวกมองโกยนะ ย้ายไปที่พักเรื่อยๆต้นต้นฝูงแพะโอ้ย
อืม เอาไม้นั้นมาค้ำใส่อีก มันยาวต้องได้ตัดอีก
ยาวหน่อย
มัดอูแล้ว
เอาขึ้นอีกมันจะย้อย
มันตูดไปทั้งคู่ มันขยับไปทั้งคู่เลย เออแล้วนี่ก็ติดขาผมเลยแทงปักๆเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูลองนับลองนับดูก่อน
ดึงพื้นเลยไม่ได้
โอ้
ยูฮู
เอาน้ำจากทงนี่ปล่อยออกใส่กระตุก น้ำที่สะอาดแล้วมันกันตอง แช่น้ำหวานไว้ให้มันเย็น อันนี้น้ำดื่ม
โลเรียนมีคน
ปลาที่พวกเราใส่หม้องก็ได้แต่ส่ำนี้แหละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
พอได้แกงพอได้แกง
เก้าโต
ต้มเอา ต้มให้พี่ๆเพิ่นกิน ปลาธรรมชาติ
อยู่นี่แม่นเราต้มข้าวเจ้า ส่วนอยู่นี่อีกแม่นเราจะนึ่งข้าวเหนียวเนาะ เพราะว่าเราไปยืมหม้อของชาวบ้านนะ ยืมหม้อมาใส่
โอ้ยจีหายเลย
สบายแล้วบ่ได้ใส่บังแล้วบัดนี้ มีหม้อมีหวด
ไหนก็ไปให้หลัง
บ่าวแจ็คกำลัง เอาข้าวที่เรามาไว้ในถุงยางใส่หม้อ หม้อนี้ก็คือหวดเลยเนาะ เพราะว่าเบื้องก้นหันเขาเจ้าได้เจาะเป็นรูเป็นรู สองเทื่อนึง เพราะว่าข้าวค่อนข้างหลาย คันสิยัดเต็มโพดยันว่ามันบ่สุกอีก
ตะกอ ฮิลาวฮิกลิมฮิกา
หม้ออย่างดีเนาะ มันหุงดีอยู่บ่แบบนี้
ดี
โอ้เฮ็ดแบบเฮ็ดแบบนี้ก็น่าจอหูเอา
ทันสมัย
นี่
อืม
ปิดไว้
ใส่แล้วยังห้องบ่เอาแบบใหม่ห้องบ่หรือบ่ต้องเลย
ให้มันสุกไว
เอา
ห้องบ่
อันนั้นเลย
แล้วมันบ่ติดหม้อบ่
บ่ น้ำเข้าใส่แต่เพียงนี้
บ่แม่นแหมไอ้ที่ว่าจอหูน่ะน้ำมันบ่ขึ้นสูงโพด
บ่บ่บ่
เพียงอายซื่อๆมันกิน
อืม
หมกแตงเพิ่นสิตำส้มอีก เราเปลี่ยนบอนเขาเจ้ามัดอูนอนเนาะเพราะว่าอยู่นี่นี่มันใส่บ่ได้เนาะ ต้องได้ย้ายไปอยู่เทิงอีก อยู่เทิงนี่มีต้นไม้ มันครึ่งแน่นดี อยู่นี่นี่มัน ครึ่งบ่ได้ปานใดเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าก็มันแต่โตใหญ่น้ำหนักหลายเนาะ ต้องได้ย้ายไปอยู่เทิงเนาะ สามคนนอนในอู่หันนอนสามคน พวกเราก็กางเต็นท์นอนในเต็นท์ สามสี่เต็นท์ บรรยากาศก็สิเริ่มมืดแล้วมืดแล้ว
นานไม่ได้นะ มันหวาน
พวกเราก็ยังบ่ทันกินข้าวแลง กำลัง นึ่งข้าวเฮ็ดของกินนี่แหละ กางเต็นท์นี่บ่ยากเนาะ ยากสุดก็คือบ่อนเขาเจ้า มัดอูอยู่เทิงหั้นเราตัดไม้ มาค้ำ
เบ็ดไอ้ผู้
ชาร์จได้
ตักขึ้นบ่บาดนี้ ตักขึ้นบ่ได้แล้ว
ไปแล้วแนวหมุน
ถ้าตักคืนนั้นมันล้น
โอ้นี่ไฟนี่มันต้องมาตั้งนี้แจ้งไปพุ่น ยังแม่น
เอาลวด เขาเก้าเว้ย ใส่น้ำหลายๆ เดี๋ยวเปลือกไข่ผมทิ้งตรงนี้นะพรุ่งนี้ค่อยเก็บนะ
ปิ้งปลาหมึก
เดี๋ยวให้คนเข้าเดี๋ยวเขากองไฟเลย
ไข่นี่สดจริง
โอ้อันนี้ปลาที่เราบ่เคยเห็น นี่ ปลาแปลกๆ บ่ฮู้ว่ามันแม่นปลาหยัง ปลาสลามหรือว่าหรือว่าปลาหยัง
ปลาสลาม บ่แม่นบ่แม่นปลาสลามบ่นี่
เวลาเราเป็นเจเขาถึงเช้าพอดีเลย
กูอยู่กีตา ดีดอดตรงกลาง
โอ้ข้าวนี่ยังบ่ทันขึ้นซ้ำ เพราะว่าเรา นึ่ง สองเทื่อ ต่อเทื่อทำอิฐนี่สุกแล้วอันนี้ ครั้งที่สองอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เราหนึ่งครั้งทำอิฐ
โอ้ยเป็นเชนเก๋ นี่เป็นกระไซ
ๆ
โยกะโด ไปเจนที่โด
ไข่เจียว
ซื้อมาไว้ขวดน้อยหลายขวดอยู่ที่ แต่เขาว่าดีนะพี่เพราะว่ากินแขกเดียวกินไม่ค่อยเป็น
เขาชอบที่มันอะไร
ไฟเนาะ
จะเอามาทำเป็น ออกไปนอนแบบใจเย็นๆเลย
ปีนเบื้องบ่ มันไหม้บ่จักเบื้องดู ปีนเบื้องนะ
โอ้ตะหลิวนี่มันไม่พอเนาะมันน้อย
สองอัน
นี่แหละใส่สองอัน
ใช้วิธีการเนี่ยพี่
ได้กินนะ
หล่นพี่อยู่นี่กระทะอยู่นี่ ผมทำให้ผมทำให้พี่ผมทำให้
ทำได้ทำไมมันจะทำไม่ได้เดี๋ยวใจเย็นๆไม่อยู่บนนี้ก็อยู่ข้างล่าง
ถ้ารั่ว พิซซ่า หน้า ฮาวายเอียน
หน้าด้านที่สุด
คนปีนเบื้องแล้ว
หัว กระพริกไข่
มันยังไม่ขาดจากกันไง โอเค
เดี๋ยวเบื้องหลังก็น้ำลายไหลน้ำลายแตกไปพร้อม โอ้กรอบฟูด้วยนะ
โอ้ได้เลยเลย
เฮ้ยน้ำมันนี่มันก็ใช้ได้
สุดยอดสุดยอด
เอาแซ่บๆน้ำกัน
ทอดไข่แล้วก็มี ส้มตำ
เมนูนี่พลาดไม่ได้ขาดไม่ได้เลย
แมน เมนูเด็ด
มากับผมต้องจัดตลอด มันง่ายไง
มันง่ายแล้วก็กินแซ่บ โอ้ข้าวเหนียวนี่ลายขนาด
โอ้มันนี่ของกินลาย
มันแข็งเพราะข้าว
ได้อยู่ ได้อยู่
มันเงื่อนมัน
น้ำหวานนะอุ๊ด ตกมาน้ำไหลมาไปหมดเลย
มันมีแหละหาห้องบึง
ถูกหรอ
ได้มายากเลย นั่งการบินไทย
ตอนนี้เขาก็ปลูกของเขา
ก็ไปคลิก
ที่บอกที่บอกมันให้หายเลย
เข้าใจว่ามันต้องทิ้งเลยนะ ใช่ไหม ถ้าปกติมันทิ้งหรือเปล่า ไม่น่าเอากลับมาใช้ใหม่หรอกครับถ้าการบินไทยนะ
ถ้าไปอยู่ในห่อมันอยู่ในห่อไหม
เหนียวว่ะ
ต้องดูป่ะ
มันขมเนี่ย
อีกเอาอีก
เช้าเนี่ย
ต้มเอาอีกเอาอีก
เช้าเนี่ยเป็นหมอกวะฮะ ไม่ได้เป็นหมอกเป็นหมอกเช้าเนี่ย
เนี่ยคนไทยมาที่เนี่ยคนที่บ้านนี้ได้ได้อะไรบ้าง ได้อะไรบ้าง
ได้กัญชา
ไม่ใช่
ที่เอาเอากระเบนมาหน่อย
ได้ตั้งชื่อผักนี้ให้มันมีชื่อไง
ไม่มันมี
จริงไหมแต่ก่อนมันไม่มีชื่อ
แมนแมนแมน
ไม่ใช่ครับเขาเพิ่งมาตั้ง
เอ้าแม่นบ่
แมน
ใช่ไหมนี่ผักอะไรยัง
ตั้งใหม่
นี่นี่ผักอะไรยัง
เอากันว่าอร่อยแล้วมันก็อร่อย
ผักอร่อย
ๆอร่อย
เนี่ยเพิ่งได้ตั้งชื่อที่นี่ใช่ไหม
อร่อย
อืม
ไหนอร่อยยังไงนี่
อร่อยมาก
เราเรียกไงว่าเราเรียกผักอร่อยอ่ะ
อืม
มันก็แบบ
มาเลยมาเลย
พอเราบอกว่าอร่อยไงก็ไม่มีชื่อถามก็ไม่มีชื่อเป็นผักอร่อยไปซะ
อันนี้เป็นฝาได้ไหม
ได้เลยเอา
ข้าว
พี่ปูครับ
ผมกินไอ้นี่อ่ะผมข้าวเหนียวไง
อ่าเยอะเลยพี่กรอบเนี่ย
ไม่มันย่างย่างไฟเบาๆถึงจะกรอบ ถ้ากรอบก็โอเคอร่อย
อืม
อันนี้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 ไม่กรอบ
คักคัก
กลัวไหม ยังไม่มีผักว่ะ
เริ่มอิ่มแล้วว่ะ
ผัก
เอาที่บดเอาที่บดกระเทียมบดได้ ตอนที่กินถั่วจะดีกว่า
ฟิวเต็มเลย
บิวจะว่าจะอร่อยขึ้นนะ
หลังจากพวกเรากินข้าวแลงแล้วหรือว่าข้าวตอนเย็นแล้วนี่เราก็นั่งพักผ่อนนี่แหละ นั่งกินน้ำหวานที่เพิ่นซื้อ อิ่มแห้งกินข้าวกินน้ำหวานอีกปลาหมึกก็ยังก็ยังเหลือที่เราปิ้งเมื่อกี้กินบ่เบิดปะไว้มื้ออื่นตอนเช้าอีกจะได้บ่ปิดก็ยามเบิ่งบ่เบ็ดใส่ป่าหั่น
ยำเบ็ด
ว่ามันสิถึกหรือบ่ พุ่น ที่ปูหากะลุกแต่เต้น ยามเบิ่งมั่งเบ็ดหั่นมันสิมานหรือบ่
เออจะหน่อยไปแล้ว
<laughs>
ไปยำเบิ่งเบ็ดปลาลาดแมวที่พี่เพิ่นว่า
ลองมือ เรามันยังมี
เนอะเอ้ยน้ำตาล
ต้มข้าว
โอ้ยเกิดอาจิว่าก็กินจา
ปิ้งปลาดุก
เฮ้ย
เอ้ยบ่แม่นปลาดุก ปลาหมึก ปลาหมึกมื้อคืนนี้เราปิ้งไว้กินบ่เบิด สำหรับอาหารตอนเช้าวันนี้ก็มีแต่ปลากระป๋องนี่แหละ นี่ ปลากระป๋อง เพราะว่าเราออกไปใส่หมองก็บ่ได้ปลาซั้น ปลาที่เราใส่หมองได้แต่สองโต
โอ้ยบุก ดาตัก
ได้ปลากั่วกับปลาสูดสองโตเท่านั้น
เลยไม่เปิดสัญญาณเลย
Yur lời.
ตอนนี้ก็เวลาเจ็ดโมงปลายแล้ว พวกเราก็สิเกียมเครื่องของเนาะ กู้เต็นท์แล้วก็ กินข้าวเช้าแล้วจึงค่อยพา อันพวกอ้ายกลับบ้าน เรื่องปลานี่บ่ได้แน่นอนแหละพี่น้องเอ้ย ข้อยกับบ่เปลือกไปใส่หมองมื้อเช้านี่ก็ได้แต่สองโต
Ôi không được này.
กู้เต็นท์กลับบ้านแหละพี่น้องเอ้ย นอนสองคืนแล้วในป่า ทีมงานพวกเราก็สิเริ่มกินข้าวเช้า กินข้าวมื้อสุดท้ายอยู่ในป่า
จ้า จ้าเชิญเชิญเชิญ ที่เห็นแล้วบัวบอกว่ามันมีกลิ่นกินได้เหรอ
หวานหวาน
บ่บ่อันนี้กรอบมัน
อืมกรอบ
บังก่อนมัน
แล้วมันหวานหวาน
มัน
ผมว่ามันหวานหวานนะ
ข้าบ่เบื่อดอก
กินเนาะ
บ่เบื่อดอก
หน่วยนั่นกินได้ป่ะนั่น
กินได้
ต้มต้มกันป่ะ มันก็กินดิบมาเลยแต่กินดิบเบิ้งเลย
แดดก็เริ่มส่องมาแล้ว มาเฮาก็สิเตรียมเก็บเครื่องเก็บของแล้วบัดนี้ ที่บังเพิ่น เย็นอันนั้น น้ำหวานอีก กินน้ำหวาน โอ้ ฮะ
ปันกันกิน
หวานคัก
ปันกัน บ่หลายหรอกวะ ก็ได้ปันกันอยู่
นี่ จอกที่ เบาแจ็คเพิ่นเฮ็ด ที่บางกินหรอบ่
ที่ระลึกที่ระลึกกิน
เอากินก่อนกินก่อน เออ
แก้วอย่างงามเลยเป็นที่ระลึก คุณน่ะ
เอา
งามงามงามติดใจหลาย
โอ้เต็ม
ยังกูได้บ่ทันดู ทั้งพี่กินหรอบ่
ยังยัง เรียบร้อยเฮาเก็บเครื่องเก็บของ มันแต่สิย่างกลับแล้วบัดนี้
ถ่ายเบายาแปลกเป
เป็นยาวโตสั้น
เอาไปกึ่งนะมันผมนะเอาไปปาด เอาไปปาดเสร็จ แล้วเราก็ไปถัก ถักสร้อยอ่ะให้พวกฝรั่งโง่ๆมันซื้อสามร้อยห้าร้อยอ่ะ เฮ้ยพวกนี้มันซื้อจริงนะงาน handmade อ่ะเวลาเรานั่งบนดอยอ่ะ ใช่ใช่
คือมาเที่ยวบ้านเราอ่ะ
ใช่ใช่ คือ อะไรมันก็แบบ ไม่ใช่มันจะเอาไอ้